ค่ะ อาจารย์พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็ต้องระดมกันมาแก้ไข จนได้แนวทางลดผลกระทบ แล้วก็ช่องทางในการที่จะติดต่อสื่อสารให้เร็วขึ้น เหลือจากการปรับปรุงว่าไม่ต้องรอละ
ครับ
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เจ็ด วันตอนนี้ให้ สี่ ชั่วโมง อาจารย์มองว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจุดเริ่มมันมาจากอะไรแล้วแนวทางในการบรรเทาเนี่ยมันมาถูกทางแล้วหรือไม่คะ
ครับก็ ถ้าจะถ้าตอบเลยก็คือตอนนี้น่าจะก็ดีขึ้นแล้วก็ถูกทางครับแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ปัญหาเกิดจากไหนก็อาจจะย้อนไปว่า ตัวพรกบัญชีม้าเนี่ยครับมันอาจจะทวนนิดนึงว่าพรกบัญชีม้ามันมีขึ้นมาเพื่อเพื่อเป็นมาตรการป้องกันไฮไลท์ของมันก็คือมันเป็นมาตรการป้องกันมันจะไม่ใช่มาตรการที่ไปจับผู้ร้าย
ค่ะ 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 อืม
คือผู้ร้ายเนี่ยตำรวจทำอยู่แล้วแต่ว่าในแง่ของว่าเราก็ไม่อยากให้มีใครต้องเป็นผู้เสียหายโดนหลอกลวงหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมเราก็เลยจะให้สถาบันการเงินเนี่ยครับในฐานะที่เขาภาษาผมก็อาจจะเรียกว่าเป็นผู้ปกป้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือเขาก็ต้องคอยปกป้องเราทีนี้แต่เดิมเราปัญหาที่ที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือว่ามีประชาชนเดือดร้อนถูกหลอกลวงเยอะมากใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าให้ตำรวจไล่จับแต่เพียงคือเน้นแต่จับผู้ร้ายอย่างเดียวเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้ทีนี้เราก็เลยอยากให้สถาบันการเงินเนี่ยมาช่วยปกป้องช่วยดูแลทีนี้ไอ้พรกบัญชีม้าที่โดยเฉพาะที่แก้ใหม่ รอบปีนี้ล่าสุดเนี่ยครับก็เพิ่มมาตรการปกป้องก็คือกำหนดว่ามีบัญชีม้าดำม้าเทาอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ม้าแล้วก็อาจจะมีม้าน้ำตาลด้วยนะครับซึ่ง
ห้าเฉดสีนะคะ
อืม
ครับครับซึ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็คือเพื่อให้ แต่แต่ก็ต้องต้องทวนนิดนึงก่อนว่ามาตรการตรงนี้จริงๆเราจะเรียกว่าเป็นมาตรการระงับชั่วคราว
ค่ะ อืม
คล้ายๆถ้าถ้าให้ผมเปรียบเทียบก็อาจจะขออนุญาตเปรียบเทียบเหมือนกับตำรวจเรียกเรียกเรียกรถให้หยุดเพื่อตรวจสอบอะไรบางอย่างแล้วถ้าไม่มีอะไรก็ปล่อยไป
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเจตนาวัตถุประสงค์เขาต้องการประมาณนี้คือไม่ได้ต้องการให้มันให้มันมีผลกระทบแบบที่เป็นข่าวที่เป็นอยู่ตอนนี้ซึ่งมันอาจจะอาจจะเกิดจากความผิดพลาดเอาแล้วก็ประเด็นก็คือว่ามีมีมีการสื่อสารที่อาจจะไม่ไม่ได้เข้าใจตรงกันมากเพียงพอเนี่ยครับก็เลยทำให้ทำให้เกิดเกิดปัญหาความไม่เข้าใจคือตอนนี้ก็อาจจะมองว่าใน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 มุมมองผมก็อาจจะมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นปัญหาความไม่เข้าใจกระบวนการเป็นหลัก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ซึ่ง โดยเฉพาะในแง่ของสถาบันการเงินก็มีความพยายามนะครับที่จะพยายามสร้างมาตรฐานตอนนี้เขามี
ค่ะ
คือคือมันเพิ่งออกมาปีมีนาปีนี้นะครับแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็พยายามสร้างมาตรฐานว่า สถาบันการเงินจะต้องสร้างมาตรฐานให้ดำเนินการให้ให้ตรงกันใครมีความเสี่ยงและจะระงับยังไงอะไรประมาณนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ปัญหาน่าจะอยู่ตรงนี้เป็นหลักครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะถ้าดูตามเจตนารมณ์หรือว่าเจตนาของกฎหมายในในการปราบปรามบัญชีม้าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะในการดำเนินการในเรื่องนี้แต่ว่าในระหว่างในเส้นทางในการตรวจสอบดำเนินการอาจารย์มองว่ายังมีช่องโหว่หรือว่าหรือมีกระบวนการตรงไหนอีกบ้างที่เปิดให้ มิจฉาชีพแบบดำเนินการที่จะไป ดำเนินการตรงส่วนนี้ได้แล้วก็ทำให้ประชาชนผู้ที่มีบัญชีบริสุทธิ์เนี่ยหรือว่าประชาชนผู้บริสุทธิ์นั้นได้รับผลกระทบตรงส่วนนี้ค่ะ
หลักๆน่าจะเป็นเรื่องเรายังมีความเข้าใจไม่ตรงกันกับมาตรการมากกว่าคือตอนนี้ถ้าจะให้ดีขึ้นก็คือน่าจะต้องมีการสื่อสารตัวตัวมาตรการออกไปโดยเฉพาะ
ค่ะ
เนื่องจากมันเป็นมาตรการป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆบทบาทมันจะอยู่ที่สถาบันการเงินครับปัญหาปัญหาหลักๆตอนนี้มันจะมีความไม่เข้าใจว่า มีมีคนโดนฉ้อโกงแล้วไปไปแจ้งความใช่ไหมครับพอแจ้งความเสร็จแล้วบัญชีก็จะกลายเป็นบัญชีบัญชีเทาเข้มหรือหรือบัญชีเทาอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลังจากนั้นพอเป็นบัญชีแบบนี้ปุ๊บ
ค่ะ อาค่ะ อืม ค่ะ
แล้วถ้ามีบัญชีนั้นโอนเงินไปอีกบัญชีหนึ่งซึ่งซึ่งมันจะเป็นอีกทอดหนึ่งนะฮะไอ้ทอดเนี้ยที่ที่เกี่ยวข้องก็อาจจะโดนไปด้วย
ค่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้มาตรการตรงนี้มันยังไม่ใช่การดำเนินคดีนะมันเป็นมาตรการป้องกันที่
อืม
ที่ตามพรกบัญชีม้าในสถาบันการเงินจะต้องดำเนินการเพื่อระงับระงับเหตุก่อนชั่วคราวคือจริงๆมันเจตนามันต้องการแค่ชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยถ้าไม่มีอะไรก็ก็เคลียร์ไปได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะสื่อสารไม่ไม่ชัดเจนเพียงพอแล้วก็แล้วก็อาจจะมีความผิดพลาดบางส่วนเพราะเพราะก็จะมาจากการสื่อสารนี่แหละเพราะว่าไม่เข้าใจกลไกตรงกันว่ามันหมายความว่ายังไงเวลา
ค่ะ ค่ะ อืม
เวลาเป็นบัญชีแบบนี้แล้วแล้วผลที่เกิดขึ้นหรือว่าความชัดเจนว่าจะเข้าบัญชีหรือไม่เข้าจะเป็นยังไงตรงนี้ก็อาจจะทำให้ดีขึ้นได้ครับแล้วก็น่าน่าจะมาถูกทางแล้วก็คือทางแบงก์ชาติเขาก็พยายามออกกฎที่จะให้ให้ลดระยะเวลาแล้วก็มีกระบวนการตรวจสอบที่ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็อันนี้ก็เป็นทิศทางที่ที่ควรจะเป็นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์มันควรจะต้องมีเกณฑ์ที่มันชัดเจนมากกว่านี้ด้วยหรือไม่เพราะว่าอย่างกรณีที่เป็นข่าวบางคนที่บอกว่า
ใช่
อ่า เป็นเรื่องที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาเป็นปัญหาฉ้อโกง แต่ทีนี้พอมีการระ มันไม่ใช่แค่ลักษณะการระงับ เพราะว่าไปถึงขั้นอายัดหมดทุกบัญชีที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนเดียวกัน แล้วใช้ระยะเวลายาวนานอย่างมากในการที่จะตรวจสอบ โดยที่คนที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ยเขาก็มีความเดือดร้อนกันค่อนข้างมาก ตรงนี้มันควรจะต้องมีเกณฑ์ให้มันชัดเจนไหมคะว่า อ่ะ เอาละจะ จะระงับอย่างไร แล้วจะต้องใช้ห้วงเวลาเท่าไหนในการที่จะต้องชี้แจงเพื่อที่จะนำมาสู่การปลดล็อกบัญชีนะคะอาจารย์
ใช่เลยครับคืออันนี้คือทิศทางที่ต้องเป็นครับแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันมีมันมีข้อข้อที่อาจจะต้องปรับปรุงเรื่องการสื่อสารคือตอนนี้เกณฑ์
ค่ะ
ภาษาเขาจะเรียกว่าเขามี industry standard ฝั่งสถาบันการเงินที่จริงๆถ้าเราดูก็ก็ยังมีความชัดเจนพอสมควรเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะสื่อสารออกมาน้อยอันนี้อันที่หนึ่งทีนี้อันต่อมาก็คือว่าอย่างที่ผมพยายามเรียนว่าไฮไลท์ของเรื่องนี้คือเป็นเรื่องระงับชั่วคราว
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ สื่อสารกันไปมาแล้วมันกลายเป็นพูดว่าอายัด
อายัดหมด
ซึ่งจริงๆถ้าไปตรวจดูอะครับผมก็อันนี้เนื่องจากเราก็ไม่เห็นข้อมูลเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือว่ามันเป็นเรื่องการสื่อสารแล้วข้อมูลมันอาจจะเหมือนต่างคนต่างพูดอยู่ตอนนี้ครับแต่ถ้าไปดูรายละเอียดเนี่ยครับถ้าอายัดเนี่ยมันจะต้องถูกดำเนินคดีแล้วคือมี
ค่ะ อืม
มีเป็นผู้ต้องหาซึ่งเข้ากระบวนการของตำรวจแหละซึ่งมันจะหลุดออกจากกระบวนการนี้แหละจริงๆผมอาจจะขออนุญาตว่ายังยังเข้าใจว่าทุกคนที่ที่ได้รับผลกระทบยังอยู่ในขั้นระงับอยู่ซึ่งเป็นมาตรการป้องกัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าบอกว่าโดนอายัดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเข้าใจผิดต่อเรื่องนี้ครับแล้วมันจะแล้วมันจะสร้างความสับสนคือนี้ผู้ผู้ผู้เดือดร้อนที่เป็นผู้บริสุทธิ์ก็อันนี้ก็น่าเห็นใจแต่ก็แต่แต่จากการผมก็ลองเช็คก่อนที่จะเข้ารายการก็ทุกคนก็ยินดีก็คือถ้าใครได้รับผลกระทบก็ตอนนี้เขาก็พยายามเร่งที่จะแก้ไขปัญหาเพราะมันอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ครับ
ทีนี้มันมันอาจจะต้องพูดถึงเรื่องของการชดเชยเยียวยาคนที่เขาได้รับผลกระทบจริงๆไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ครับก็ถ้าถ้ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นเรื่องการเยียวยาก็เป็นเป็นมาเป็นสิ่งที่ต้องมีครับแต่ทีนี้ตอนนี้เราอ่าเราอาจจะเหมือนสื่อสารกันไม่ชัดคือตอนนี้แต่ผมอาจจะกลับไปนิดนึงก็คือว่ามันระงับหรือมันอายัดคือ
ค่ะ อืม
อืม
ถ้าอายัดเนี่ยมันมันมันกลายเป็นว่าคุณถูกดำเนินคดีแล้วคือมันต้องมี
ต้องสู้คดีแล้วนะอาจารย์
เอ่อคือมันมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นแล้วที่ทำให้คุณกลายเป็นผู้ต้องหา
อา
อันนี้มันมันอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ถูกระงับชั่วคราวตามพรกบัญชีม้าเนี่ยอันนี้ถ้าเขาระงับผิดหรือว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นอันนี้สถาบันการเงินตามเจตนารมณ์ก็จะต้องรับผิดชอบและต้องเยียวยาความเสียหายให้ว่าเออมันอาจจะไม่เรียบร้อยยัง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มีความผิดพลาดเกิดขึ้นอันนี้สถาบันการเงินก็น่าจะยินดีรับผิดชอบครับ
ค่ะ อาจารย์คะอย่างที่ปรากฏเป็นข่าวส่วนใหญ่ก็คือเป็นร้านค้ารายย่อยต่างๆนะตามตลาดหรือว่าทั่วๆไปตรงส่วนนี้นะคะที่ได้รับผลกระทบจากการที่บัญชีม้าเนี่ยอาจจะมีการจับจ่ายในชีวิตประจำวันไปซื้อพวกสิ่งของหรือว่าสินค้าอุปโภคบริโภคที่ราคาไม่แพงนะซึ่งทางแบงก์ชาติก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่กระทบต่อเรื่องของสังคมไร้เงินสดหรือว่า cashless ตรงส่วนนี้ ซึ่งอีกหน่อยเนี่ยบ้านเราก็จะมีโครงการเป่าโครงการคนละครึ่งขึ้นมาใช้อาจารย์มองว่าจะมีผลกระทบตรงส่วนนั้นหรือเปล่าอะคะ
คือจริงๆ <laughs> โดยโดยหลักการเรื่องนี้ครับถ้าทำแล้วเรียบร้อยซึ่งซึ่งอันนี้มันก็เป็นความบกพร่องที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่ถ้ามันโดยหลักการถ้ามันเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งสร้างความมั่นใจทุกคนก็จะรู้ว่าถ้าเราสามารถไม่ได้ถูกระงับแสดงว่าบัญชีเราคลีนสะอาดไม่มีปัญหา
ค่ะ
ค่ะ
เราสามารถดำเนินธุรกรรมได้แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเอาเอาตามเจตนารมณ์นะครับก็คือหมายความว่าเราก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่าบัญชีไหนเป็นบัญชีที่มีปัญหาเราก็จะได้ไม่ต้องไปยุ่งอันนี้ก็จะช่วยให้สังคมไร้เงินสดมันเดินไปได้แล้วก็ทุกคนมีความมั่นใจมีความน่าเชื่อถือครับ
ค่ะ ค่ะ